ลงลงอันนี้3อันเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ลงนี่ก็ได้ อย่างเงี้ยเนี่ย คือ VP เนี่ย115มันเป็นเตโอไง แค่นี้ ผมตั้งผมอย่างนี้นะ ผมให้ดูด่านที่8มันอาจจะยากจริงครับแรกๆผมยอมรับว่าไอระดับ8นี่ยากนะเพราะว่า เราไม่ไอระดับ9เราไม่มีฮีโร่เหมือนที่เทพเกาหลีเขาใช้นะ ผมใช้แผนนี้ แผนความจริงคุณใช้แผนพวกนี้ก็ได้เนี่ยแต่แผนที่ผมใช้ผมใช้แผนนี้ เนี่ย คือผมเอาเตโอเนี่ยยืน แทนเจฟที่ผมเล่นผ่านนะแล้วก็คือผมเอาเคมิสเนี่ยยืนที่2ส่วนข้างหลังเนี่ยผมเป็นโคเจตกับโนโฮแต่ตอนนี้ผมจะเอา เจฟเนี่ยมาให้ดูเลยนะฮะ คุณจะใส่กำปั้นอย่างเดียวก็ได้หรือคุณจะใส่ไอ้พวกนี้อย่างเดียวก็ได้เนี่ย แล้วแต่นะ ก็คือ เจฟเนี่ยเขาจะมายืนแบบ มาชนให้อยู่แล้วส่วนเตโอก็คือเอาเลยถ้าถามว่าเขาไม่ได้เป็นตัวชนนะ ก็เขาใส่ของเขาได้เต็มที่ เอาแบบถนัดเลยแต่เคลมิดเนี่ยบังคับ เคลมิดกับถ้าคุณใช้เคลมิดกับอันนี้บังคับให้เป็น เพิ่ม level skill จะเป็นระดับตำนานหรืออะไรก็ช่างไอ้พวกประดับแล้วแต่ถ้ากลัวตายผมก็ใส่ชุบ นะฮะ เนี่ย พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย ก็คือ เจฟเนี่ยเขาจะมีสะท้อนอยู่แล้วถูกปะล่ะ เข้าไปถึงไม่ต้องขยับอะไรทั้งนั้นถ้าใช้เจฟนะกดชี้ที่เลนฟ้าเลย แล้วบังคับเคลมิดออกมา ดึงเคลมิดออกมาจบ แค่นั้นน่ะ เพราะคุณอย่าลืมว่าโนโฮเขามีต้าน สายฟ้านะ คือเตโอแหละถ้าเตโอฝั่งนั้นแรงมากอ่ะเดี๋ยวยังไงก็คือสะท้อนไปโดนฝั่งนั้นตายเอง เพราะว่าเจ๊มันมีสะท้อนเหมือนรูดี้แสงไงเราแทบไม่ต้องเหนื่อย ถูกปะล่ะคือให้ damage ของเตโอฝั่งนั้นอ่ะทำลายฝั่งนั้นเองไปเลย ง่ายกว่า ถ้าถามว่าคุณไปดูแบบเทพเกาหลีอ่ะถามว่าอย่างผมไม่ได้อัพ ไว้เนี่ยผมก็ไม่ผ่านดิ ถูกปะล่ะ เนี่ยง่ายๆ นะตายแล้วก็ชี้เลนแดง ถูกปะล่ะอ้าวอันนี้ชี้ไปเลย เนี่ย ยิงเตโอฝั่งนั้น แรงแค่ไหนอ่ะมันก็จบไวเท่านั้นเอง อันนี้ผมทำให้เลยระดับ8อ่ะมันไม่ยากนะแต่ถ้าถามว่าคุณไปดูเทพเกาหลีเขาเล่นอ่ะ มันยากแน่นอนเพราะฮีโร่ที่เขาใช้ดูดิเขาใช้อะไรอ่ะ ไอรีนโฟร์ดินานอย่างนี้ใช้อะไรนะไอไปเปียวไอแพ็กกักโอ้ใช้แต่ละคนคุณใช้ฮีโร่แบบ ซึ่งผมไม่ได้อัพไว้อ่ะ เจอพุ่งเข้าไปเกือบเรียบร้อย นะผมไม่ได้อัพไว้ <laughs> ผมก็เลยต้องมาใช้ฮีโร่พวกนี้นะแต่มันผ่านไม่มันผ่านได้ถามคือคุณตั้ง เขาเรียก mastery อ่ะแบบตั้งรับไว้ไม่ยาก นะระดับ